สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่านะครับ กับร้านไอซ์เกษตรยุคใหม่นะครับ หรือว่าภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ อ่ามีเพื่อนๆนะครับ ลูกค้านะครับ ถามเขามาว่ามีโรตารี่บอนะครับโรตารี่จอบหมุนนะครับ นี่นะครับ เพิ่งเขามาสดๆร้อนๆเลยนะครับโรตารี่ เขามา ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับกว่าห้าสิบถึงหกสิบโตนะครับ
มีขนาดใดแหน่ค่ะ
โรตารี่ชุดนี้นะครับ มีตั้งแต่ขนาดเม็ด ห้าสิบเม็ดหกสิบ เม็ดแปดสิบสองเม็ดนะครับ มี หลายขนาด แต่ว่าอันนี้เพิ่งเข้ามาแบบที่ยังไม่ได้เช็คสภาพนะครับ ยังไม่ได้เช็คสภาพเหลือเก็บงานนะครับ หรือผู้ใดอยากได้ไปเก็บงานเองก็แวะเข้ามา มีหลายตัว นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพามาเบิ่ง มัน มีหลายตัวหลายหลายแบบ แต่ว่าโครงสร้างนี่ด้านเทิงนี่อาจจะมีผุพังเนี่ย โครงสร้างด้านเทิงอาจจะมีผุพังเนี่ยครับ แต่ว่าอย่างเช่นใบมีดนั่นแหละครับ ฟันโรตารี่นะครับ สภาพดีนะครับ ถือว่าสภาพดีทุกตัวนะครับ จังสีนะครับ จังสีนะ ฟันถือว่าสภาพดีนะครับ เป็นตาสร้างนะครับ เป็นตาสร้าง เป็นตาสร้างถ้าส่วนมาก ตาสร้างส่วนมากเลยครับ กสีสันอาจจะบ่งามแน่เพราะว่ามันก็ผ่านการใช้งานมานะครับ แต่ว่าพูดถึงการทำงานทำงานได้ปกติทุกตัวครับ เช็คมาเรียบร้อย หมุนลองเบิ่งเรียบร้อยครับ กะ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าใดคะ
ราคาตอนนี้มีเริ่มต้นที่ แปดพันครับ
แปดพันบาทนะคะ
ราคาเริ่มต้นที่แปดพัน โรตารี่นะครับ กะตั้งแต่แปดพันจนถึง หมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นมีมีมีทุกราคานะครับ ก็ต้องมาเลือกเบิ่งตามขนาดนะครับ ราคาก็ตามขนาด
ตามขนาดตามสภาพเนาะค่ะ
ตามสภาพครับ ก็มีย่อยปันให้ มีย่อยปันให้ครบทุกตัวนะครับก็มาคุยกัน ว่าเขาสนใจแบบใดนะครับนี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งยาวๆเลย มีมีมีหลายตัวหลายสภาพ ฟังด้านด้านพุ่นก็มีนะครับ ด้านพุ่นก็มีหลังหลังบ้านก็มีอีก หลาย นะครับ ก็จะเป็นตาสร้างนะครับ ตาสร้าง เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ สีสันมันอาจจะบ่งามนะครับ แต่ว่าพูดถึงสภาพการทำงานทำงานได้นะครับนี่ครับอย่างเช่นฟันฟันก็โอเค นะครับ เดี๋ยวเข้ามาเลย เดี๋ยวให้ ช่างเพิ่นปั้นให้นะครับ ปั้นให้เบิ่งลองเบิ่งนะครับ
ลองให้เบิ่งนะค่ะ
ลองให้เบิ่งลองลองการทำงานให้เบิ่งนะครับกะ ผู้ใดสนใจนะครับกะแวะเข้ามาหน้าร้านได้เลยนะครับ ร้านอยู่อำเภอ
ขอพิกัดร้านค่ะ
อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ
ถ้าลูกค้าอยากเข้าไปเบิ่งสินค้าอย่างอื่นมีช่อง YouTube หรือ Facebook TikTok บ่ค่ะ
มีครับ ช่อง YouTube เฮากะภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ TikTok กะภูมินทร์อะไหล่ยนต์กับไอ้เกษตรยุคใหม่นะครับ เข้ามาได้เลย แล้วก็ผู้ใดมาบ่ถึงนะครับ จับปักหมุดนะครับ จับพิกัดมาร้านไอเกษตรยุคใหม่นะครับ หรือว่าภูมินทร์อะไหล่ยนต์ก็ได้ครับ มันจะขึ้นมาทั้งสองหม่องเลย ก็คือเป็นหน้าร้านเดียวกันนั่นแหละครับ หน้าร้านเดียวกันแต่ขึ้นสองหม่องเลยครับก็
ขอเบอร์โทรอีกแหน่ค่ะ
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับแวะเข้ามาเบิ่งครับ มีหลากหลายครับ มีทั้งโรตารี่ทั้งฐาน หลายอย่าง รถทงรถไถก็มีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งประมาณนี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ